วันนี้ณพระลานพระราชวังดุสิต เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร มีหน่วยงานต่างๆ ทั้งหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชน สถาบันการศึกษา และประชาชน ได้นำพวงมาลาไปกราบไปถวายบังคมพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช 2567 อาทิคณะองคมนตรี นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี หน่วยราชการในพระองค์ สำนักนายกรัฐมนตรี สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วุฒิสภา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ สมาคมแม่บ้านมหาดไทย กลุ่มเซ็นทรัล กลุ่ม BJC Big C บริษัทบุญรอดเบเวอรี่จำกัด เครือเจริญโภคภัณฑ์ สมาคมศรีครุสิงห์สภา และกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เป็นคุณอเนกอนันต์ต่อประเทศไทยและราษฎร ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายชูชีพพงษ์ชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และประชาชน ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช 2567 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์